ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเดือนนี้เมษายนจะเป็นเดือนแห่งหน้าร้อนของแท้แน่นอนทีเดียวมีการพยากรณ์กันไว้ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะอุณหภูมิสูงที่สุดในรอบปีก็คือ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสหลายคนบอกจะอยู่กันยังไงจะไหวหรือเปล่าสงกรานต์ก็ว่าจะหนักหนาสาหัสแล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด จะหนักหนาที่สุดเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องของอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นแล้วเนี่ยแน่นอนพออากาศร้อนทำยังไงคะดื่มน้ำแข็งอยู่ห้องแอร์โอ้คราวนี้ก็ใช้แอร์กันกระหน่ำไฟฟ้าพุ่งกระฉูดเสียสตางค์อีกมากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยคิดช่วยทำของเราจะมีคำแนะนำดีๆมาให้ท่านผู้ชมเตรียมตัวรับกับสถานการณ์การใช้ไฟที่ค่อนข้างสูงในเดือนนี้รวมถึงจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างไรดิฉันอยู่กับคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรีนะคะซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องเชิญผู้ประกอบการโดยตรงมา
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทำงานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศมาอยากจะเรียนถามคุณสมศักดิ์ตรงๆไปตรงมาว่า เวลาเราใช้เครื่องปรับอากาศจริงๆแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถประหยัดค่าไฟได้มากที่สุดนี่ถามกันตรงไปตรงมาแบบนี้นะอยากจ่ายเงินน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ คือเราคงหลีกเลี่ยงการใช้ไม่ได้
แน่นอนมันร้อนมากอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย เราควรจะเลือกให้ถูก
ค่ะ
คือบ้านเราเป็น อุณหภูมิร้อนชื้น
ค่ะ
ซึ่งอุณหภูมิค่อนข้างสูง ยิ่งถ้าเทียบกับญี่ปุ่น
ค่ะ
เทียบกับจีน
ค่ะ
อุณหภูมิเราสูงกว่าเขาเยอะ
อืม
ในขณะที่มาตรฐานการทดสอบเครื่องปรับอากาศเนี่ย
ค่ะ
ตัวร้อนเนี่ยทดสอบสูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง องศาซี
หมายถึงอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศอ๋อค่ะค่ะ
อุณหภูมิภายนอกเนี่ยนะฮะเต็มที่ สี่สิบสอง
อ๋อหมายถึงแอร์ของต่างประเทศเนี่ยเหรอคะ
ทั้งโลกเลย
อ๋อทั้งโลกไม่เกินสิแล้วเราสี่สิบสี่
เรา สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไซโจเดนกิเนี่ยได้ทำมาตลอดคืออะไร
ค่ะ
มาตรฐานการทดสอบของไซโจเดนกิเนี่ยเราวางไว้ที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ในขณะเดียวกันเนี่ยความที่มีประสบการณ์จากมุมมองที่เห็นอากาศบ้านเรามาโดยตลอดเนี่ย
อืม
เอ่อเราไม่ใช่ร้อนแบบธรรมดา
ค่ะ
นะฮะความร้อนของเราเนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาสั้นๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การเลือกแอร์เนี่ยก็คงต้องมองครับว่า ในอุณหภูมิที่ขึ้นเร็วอย่างนั้นเนี่ยถ้า ไม่ได้ถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพ
อืม
ของเครื่องเนี่ยที่มันเพียงพอ
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็น พอแอร์ไม่เย็นเนี่ย
อืม
คุณหญิงคิดง่ายๆ
อ๋อมันเหมือนทำงานหนักหรือเปล่าเกี่ยวกับไหมมันทำงานหนัก
ถูกต้อง เราก็ต้องเปิดมันตลอด
อ่าใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีโอกาสพัก
แล้วก็ลดอุณหภูมิ
ซึ่งมันไม่ได้ลดเพราะมันความเย็นไม่พอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรามองว่าการประหยัดไฟจริงๆเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือสมรรถนะของเครื่อง
เพราะอย่างยกตัวอย่างอย่างรถหญิงนี่มีประสบการณ์เคยใช้รถนำเข้า
ครับ
รถนำเข้านะรถยี่ห้อแพงเนี่ยนะ ขับไปขับมามันดับอยู่เรื่อยเลยนะยังบอกมันรถนำเข้าอะไรเนี่ยมันขับแล้วดับในที่สุดคนก็บอกว่าเมืองไทยอย่าไปใช้รถนำเข้าให้ใช้รถประกอบในเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมมารับอุณหภูมิ
อืม ใช่ สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน
ความร้อนสูงสูงเออเหมือนเหมือนบ้านเราอ๋อมันเป็นแบบแนวแนวทางเดียวกัน
อันนั้นเป็นแฟกต์ฮะเพราะว่า
อ๋อ
การออกแบบ คงต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่
อืมค่ะสิ่งแวดล้อมของเขา
มันไม่สามารถที่ออกแบบแบบ universe ที่ใช้ได้ทั่วโลก
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะอุณหภูมิแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน
เออ
นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ที่พบเห็นอยู่บ่อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเรา เราเสียน้อยเสียมาก
อืมอืมอืม
เราเสียเงิน คิดว่าถูก
ค่ะ
แต่สุดท้ายพอใช้ไปปีสองปีต้องเปลี่ยน
พังอ่าอันเดี๋ยวพังเดี๋ยวกลับมาคุยกันอันนี้คือพูดถึงเรื่องของ ถ้าอย่างนั้นจะเลือกอย่างไรแล้วก็วิธีการเปิดแอร์ที่จะไม่เปลืองค่าไฟเนี่ยนะคะเปิดอย่างไรเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ทึ่งมาก ๆ ครับ กับไซโจเดนกิ ที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ ๆ Intelligent Inverter โดนใจจริง ๆ สามารถบอกค่าไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และถ้าบังเอิญแอร์เสียไม่ต้องห่วงครับ เช็คแก้ปัญหาได้ทันทีเลย แม้ผมไม่อยู่บ้านสบายใจได้เลยครับ ภูมิใจไซโจเดนกิ แอร์คนไทยคนแรกส่งขายญี่ปุ่น วันนี้เราต้องมาสนับสนุนคนไทยอย่างจริงจัง เพื่อประเทศของเรานะครับ
ไซโจเดนกิ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ทุกคนมีจุดหมาย และนี่คือจุดหมายของผม ต้องฮึดตื่นแต่เช้า ซ้อมทุกวัน ยิ่งตอนนี้ต้องทุ่มเทมากขึ้น ต้องศึกษาพัฒนาและวางแผน เพราะต้องพาทีมไปให้ถึงจุดหมาย ผมดื่มแบรนด์มาตลอด เพราะแบรนด์มุ่งพัฒนามากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี จากอังกฤษจนถึงวันนี้ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย ดื่มแบรนด์ทุกวัน
เวลามีเงินน่ะทำอะไรดี
ฝากดีกว่า
ซื้อทองเถอะ
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
คุณคะ ฝากสลากออมสินพิเศษ สาม ปีสิคะ เงินก็ได้ฝาก สลากก็ได้ลุ้นทอง นอกจากเงินรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาท สาม รางวัล สามสิบหก งวดแล้ว ฝากวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังได้ลุ้นทองคำหนักรวม ห้าร้อยแปดสิบบาท มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทอีกด้วย
จบนะ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เห็นโลก เห็นธรรม กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์รายการธรรมในใจเสาร์นี้ตีสี่สี่สิบห้านาทีทางช่องสาม
ชมรายการระเบียงบุญ อบอุ่นใจ ได้ความสว่าง พบทางดำเนินชีวิต ทุกอาทิตย์ขอเชิญชมกันต่อไป
ทำไมหมอดียังไม่ฟื้นขึ้นมาอีก
ทำไมคุณไม่เห็นผมอ่ะ ทำไม
สัมผัสพิเศษของแองจี้กับเติมสำคัญมากนะ อย่าปล่อยให้มันหายไปได้ไหม
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนะคะ ยังอยู่กับคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรีจากไซโจเดนกินะคะ ที่มาคุยกัน ทีนี้อันที่หนึ่งคุณสมศักดิ์บอกว่ามันอยู่ที่การเลือกเครื่องปรับอากาศตั้งแต่แรก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเขาเป็นบริษัทที่มันผ่านการทดสอบอุณหภูมิ ที่จะรองรับกับอากาศร้อนจัดบ้านเราได้เราเราจะดูจากอะไร มีต้องมีป้ายมีอะไรยังไงไหม
ต้องดูว่าแอร์นั้นมาจากประเทศอะไร
อ๋อต้องดูว่ามาจากประเทศอะไรเลยเหรอคะเหรอคะ
คือถ้าสมมติว่าแอร์ที่มาจากประเทศหนาว
อ๋อ
แน่นอนการออกแบบเขาก็ออกแบบสำหรับประเทศเขาเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งที่มาส่งออกไทยเพราะประเทศเราไม่ใช่เป็นประเทศที่ใช้แอร์เนี่ยมากๆ
ค่ะ อ่าฮะ
เพราะว่าเศรษฐกิจเรายังไม่แข็งแรง
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นตลาดรองของประเทศอื่น
อ๋อ
สิ่งที่เราเราจะต้องพิจารณาให้มากเนี่ยก็คือเมื่อเราเลือกแอร์ที่มาจากพื้นที่ที่เป็นอากาศหนาว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องยอมรับครับว่าการใช้งานเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยอายุการใช้งานสำหรับความเย็น
ค่ะ
ที่เต็ม บี ที ยู เนี่ยมันจะสั้น
การทำนุบำรุงเพื่อให้แอร์ใช้งานได้นานและประหยัดค่าไฟต้องทำอะไรบ้างคะ
เอ่อส่วนใหญ่โดยพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยก็คือพยายามทำความสะอาดไอ้ตัวฟิลเตอร์
ค่ะ ฟิลเตอร์แผ่นกรองเนี่ยใช่ไหมคะค่ะ
ในในแผ่นกรองในตัวเครื่องทำความเย็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ่อยๆ ซึ่งมันก็ถอดล้างง่ายนะฮะ
ค่ะ ถอดล้างเองได้
ถอดล้างเองได้ครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็พยายามล้างด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพื่อที่ว่าให้การระบายเนี่ยมันดี
อ๋อคือถ้าระบายไม่ดีนี่มันจะกินไฟเหรอคะ
อ๋อแน่นอนครับจริงๆอย่างที่ที่เรียนนะฮะว่ามันขึ้นอยู่กับคนดีไซน์
ค่ะ
ถ้าการดีไซน์อย่างไซโจเดนกิเนี่ย ได้ส่งแอร์เข้าตะวันออกกลาง
ค่ะ
ซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ย ถึง ห้าสิบห้า องศาซี
โอ้ยขนาดนั้น
เราต้องออกแบบเนี่ยนะฮะสำหรับการออกแบบเครื่องฟอกอากาศเนี่ย
สี่สิบสี่แล้วก็นึร้อน ค่ะ
อย่างของไทยเนี่ยไซโจวางไว้ที่ ห้าสิบ องศา
ค่ะ
ในขณะที่ของตะวันออกเนี่ย
อาหรับอ่า
ผมวางไว้ที่ ห้าสิบห้า องศา
อ๋อ
นะครับ อย่างรัสเซียที่เราส่งออกไปที่รัสเซียเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราวางไว้ที่ลบสามสิบองศา
อ๋อคือทั้งทั้งทั้งลบทั้งร้อนคือทั้งเย็นหนาวทั้งร้อนได้หมด
แน่นอนครับเพราะอย่างที่เรียนนะว่าเราต้องออกแบบให้มันตรงกับประเทศที่เขาใช้
เผื่อเนาะ
มันถึงทำให้เราสามารถขายเครื่องอากาศในแบรนด์ไซโจเดนกิได้
อืม อืมไม่แล้วอย่างนี้ก็คือยังต้องล้างเหมือนเดิมไหมยังต้องล้างบ่อยๆเหมือนกันไหมคะ
ก็จะน้อยลงเพราะว่าอย่างผมยกตัวอย่างการออกแบบเครื่องอากาศในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เรารู้ว่าเมืองไทยเนี่ยมีฝุ่นเยอะ
ค่ะอ่ะ
ไม่ว่าจะฝุ่นจากควันรถหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะค่ะ
นะฮะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามออกแบบให้ไอ้แผงระบายความร้อนเนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่ฝุ่นเนี่ยไม่ตันง่าย
อื
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่อง
ม
ของเทคนิคในการออกแบบที่มันเป็นเป็น
ค่ะ
tailor-made
ค่ะค่ะ
ของประเทศ
ค่ะวันนี้คือหมายความว่าเราเริ่มต้นซื้อนะเราต้องเลือกไอ้ที่เขาออกแบบซึ่งเราไม่ทางไม่มีทางรู้แล้วนะว่าเขาออกแบบกันอะไรอย่างไรบ้างนอกจากว่า
สำคัญมากที่สุด ส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยไปนิยมความรู้สึกที่ว่า อย่างคุณหญิงพูดถึงรถยนต์
อ่านำเข้าจะดูดีกว่า
ก็อยากจะเอารถนำเข้ามาซึ่งเราคิดว่า
ค่ะค่ะ
standard เขาดีนะครับจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเครื่องอากาศไทยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไซโจเดนกิก็เป็นเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของคนไทย
ค่ะ
เราเรามาตรฐานญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อืมอืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วเราก็คิดว่ามาตรฐานที่ไซโจเดนกิทำเนี่ย มันสูงกว่าทั่วไปมาก
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคุยกันต่อเมื่อกี้คุยกันแนะนำไปเรื่องการล้างฟิลเตอร์เรื่องอื่นอีกเวลาเปิดปิดแอร์อะไรอย่างไรจะประหยัดได้อย่างไรนะเอาวันติดตามวันพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณสมศักดิ์จิตติพลังศรีนะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดขอบพระคุณมากค่ะแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ